ไก่น้อยกระตอกกระตาเสือเสือดากระตะหมกไก่ อยากเสือโมมาชอบใจบอก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพนิษฐ์นาถฉัตรวิไลกับศิลป์สโมสรค่ะคุณผู้ชมคะใครๆก็ทราบนะคะว่าหนังสือมีประโยชน์โดยเฉพาะสำหรับพัฒนาการของเด็กๆนะคะแต่หากที่บ้านมีหนังสือที่โรงเรียนมีหนังสือแต่ไม่มีใครอ่านให้เด็กฟังหรือสอนให้เด็กอ่านก็คงไม่มีประโยชน์นะคะและที่สำคัญค่ะหนังสือต้องถูกคัดสรรให้เหมาะสำหรับเด็กแต่ละคนนะคะโดยเฉพาะเด็กที่มีความพิเศษด้วยนะคะวันนี้ค่ะศิลป์สโมสรนะคะอยู่กับผู้ที่รวมตัวกันนะคะทำโครงการดีๆค่ะในการคัดเลือกหนังสือนะคะมาเป็นชุดหนังสือวิเศษสำหรับเด็กพิเศษค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณเรืองศักดิ์ปิ่นประทีปค่ะกรรมการผู้จัดการมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กนะคะอีกท่านหนึ่งค่ะคุณสุคนธาสินทบนะคะหรือแม่ตุ่นนะคะผู้บริหารสำนักพิมพ์ประภาคารค่ะและคุณศิรประภาสุขดำรงนะคะหรือคุณแอมนักแสดงที่มีส่วนร่วมในโครงการนี้สวัสดีทุกท่านนะคะ
คร
สวัสดีค่
ับ
ค่ะไอขออนุญาตเรียกพี่ปองนะคะคุณแม่ตุ่น
ะ
<laughs> และคุณแอมนะคะพี่ปองหรือว่าพี่ตุ๊กปองของเด็กๆคุณลุงตุ๊กปองของเด็กๆนะคะเราคุยกันกับพี่ปองมาเสมอนะคะในเรื่องของการเลือกหนังสือให้เหมาะกับเด็กๆนะคะแล้วล่าสุดที่พี่ปองมาก็คือการเลือกหนังสือสำหรับเด็กและเยาวชนนะคะเป็นชุดหนังสือดีอยากให้เล่าถึงความคืบหน้าของโครงการนี้ว่าได้นำไปใช้ต่อแล้วมี
ค่ะ
feedback ยังไงบ้างคะพี่ปอง
แล้วชุดนั้นเป็นชุดวาระสิบปีมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็ก
ค่ะ
พอครบรอบสิบปีเนี่ยเราก็เอานักเขียนกิตติมศักดิ์นะอย่างคุณหญิงกษมาวรวรรณ ณ อยุธยาคุณหญิง รัชนีวรรณ วัฒนชัย ภริยาท่านองคมนตรีแล้วก็จะมีนักเขียนมือหนึ่งของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นคุณพรอนงค์นิยมค้า และนักเขียนรุ่นใหญ่ๆอย่างป้ากุลต้องบอกว่าอย่างพี่ปองนี่ถือเป็นนักเขียนรุ่นรุ่นเล็กสำหรับรุ่นใหญ่
รุ่นเล็กเลยนะคะอ๋อ
เป็นรุ่นเล็กสำหรับรุ่นใหญ่ก็รวมตัวกันเป็นการระดมทุนครั้งแรกต้องบอกว่าได้เสียงตอบรับกลับมาดีมากนั่นหมายความว่าอย่างน้อยขยับให้สังคมไทยเห็นว่าการใช้หนังสือเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นนะ
ค่ะ ค่ะ
บอกแค่นี้เองว่าจำเป็นนะเพราะว่าอาหารสำหรับเด็กเรามักจะคิดถึงแต่อาหารกายเด็กต้องกินข้าวเด็กต้องกินขนม
ค่ะ
เด็กต้องกินอาหารแต่จริงๆแล้วเนี่ยหนังสือเป็นอาหารอีกสามจานที่ตอบคำถามได้ว่านอกจากอาหารกายแล้วอาหารใจอาหารสมองและที่สำคัญคืออาหารธรรมะหนังสือชุดสิบปีมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กเนี่ยตอบคำถามได้ครบเพราะเรามีกรรมการคัดสรรแล้วก็ออกไปทั้งหมดเนี่ยสิบปก
อืม ค่ะ อืม
สิบปกเนี่ยต้องบอกว่าอย่างน้อยก็จะมีเด็กประมาณสัก สองแสน คน
ค่ะ
ได้อ่านหนังสือชุดนี้
ชุดนั้นนี่มีเล่มไหนคร่าวๆบ้างคะพี่ปองเท่าที่พี่ปองพอจะจำได้
อย่างเช่นถ้าเป็นของคุณหญิงกัสมาวรวรรณนะครับก็จะเป็นหิวจังหิวจัง
ค่ะ ค่ะ
กลัวจังกลัวจัง
อืม
ของคุณหญิงรัชนีวรรณก็จะเป็นมดมหัศจรรย์ซึ่งต้องบอกว่ามดมหัศจรรย์เนี่ย ต่างประเทศซื้อไปแปลเป็นภาษาจีน เป็นไต้หวันนะซื้อเป็นแปลเป็นภาษาจีนและมีของคุณพรอนงค์นิยมค้าก็จะเป็นน้ำแข็งใสใส่น้ำหวานแล้วก็จะเป็นแป้งร่ำทำสวนซึ่งแป้งร่ำทำสวนเนี่ยได้รางวัลหนังสือดีของสปทด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยหนังสือทุกเล่มผ่านการคัดสรรของคณะกรรมการระดับชาติในสองคณะก็คือหนังสือดีสำหรับเด็กโครงการหนังสือเล่มแรกหกเดือนถึงหกปีโครงการหนังสือเล่มแรกนะคะแล้วก็ยังได้เป็นหนังสือเสริมประสบการณ์ของสพทกระทรวงศึกษาธิการด้วย
ค่ะ อ่า
หนังสือทุกเล่มผ่านการคัดสรรจากกรรมการของเราเมื่อพิมพ์ออกมาแล้วเนี่ยเด็กได้ใช้กันไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
สองแสน คน
อืม
และก็ยังมีองค์กรอย่างน้อยสามองค์กรรับรองว่าเป็นหนังสือที่ดีสำหรับเด็ก
ค่ะให้พี่ปองทบทวนให้ฟังคร่าวๆว่าหนังสือที่เหมาะกับเด็กเล็กกับเด็กโตนี่ต่างกันยังไงคะ
ต่างกันมากต้องบอกว่าเหมือนเรา ทานอาหารเนี่ย อาหารเราก็ต่างกันนะอาหารตามวัยนี่ต่างกัน
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ฉะนั้นหนังสือตามวัยก็ต้องต่างกันฉะนั้นหนังสือเนี่ยเวลาพูดถึงวัยก็ต้องแตกออกอีกนะว่าวัยเนี่ยมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กเนี่ยเราเน้นเรื่องของวัยของสมองไม่ใช่วัยของอายุ
ค่ะ อ๋อ
อย่างเช่นเด็กกลุ่มพิเศษเนี่ยอายุเขาอาจจะหกปีแต่วัยสมองของเขาอาจจะอยู่สองปี
ค่ะ เด็กกลุ่มพิเศษนี่พี่ปองขยายความให้ชัดๆไปเลยว่าหมายถึงกลุ่มไหน
ก็คือเป็นเด็กที่ตอนนี้เยอะมากก็คือเด็กออทิสติก
ค่ะ
แต่ดาวน์ซินโดรมเนี่ยเราอาจจะเห็นได้ชัดที่รูปร่างหน้าตาของเด็กดาวน์ซินโดรมจะบอกได้ว่าเด็กกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเด็กพิเศษที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ
อ๋อ ค่ะ
ฉะนั้นเขาก็จะมีเงื่อนไขในการเรียนรู้ที่ช้ากว่าปกติเช่นอายุสมองของเขาเนี่ยอาจจะไม่โตตามอายุของตัว
อ๋อ ม
และหนังสือของพวกเราที่เราทำเนี่ยนะครับเราก็จะแยกออกเป็นกลุ่มอายุของเด็กเนี่ยเราเทียบจากสมอง
ค่ะ
เช่นอายุหนึ่งปีเนี่ยอาจจะเป็นเด็กดาวน์ซินโดรมที่อายุเจ็ดปีแล้วแต่อายุสมองหนึ่งปีเราจะใช้ชุดเดียวกัน
อ่า
อย่างเช่นชุดนี้ก็จะเป็นชุดหนังสือเล่มแรกที่เราใช้กันมาที่เราเคยคุยกันนะคะผู้ไก่ปวดท้องน้องหมีเล่นกับพ่อตั้งไข่ล้ม
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ อ่า
และที่กรมอนามัยเอาไปทำต่อแล้วก็แจกทั่วประเทศสี่ล้านกว่าคนนี้ก็คือ ติ๊กต็อก และตั้งไข่ล้มเนี่ยแหละ
ค่ะอันนี้ต้องเรียนให้คุณผู้ชมทราบนะคะว่าเราได้รับอนุญาตให้ใช้ภาพแล้วนะคะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเป็นการร่วมมือกันของหลายๆหน่วยงานเลย มีหน่วยงานอะไรบ้างคะ
สถาบันราชานุกูล
ค่ะ
และที่ต้องให้เครดิตเลยนะครับที่ให้ทุนแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ของพ่อแม่ในกลุ่มเด็กพิเศษมาตลอด เก้า ปี
ค่ะ
ก็คือ Starbucks ประเทศไทย Starbucks Coffee ประเทศไทย
อื ม ค่ะ
ที่ให้ทุนทำเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยนะแล้วก็ชัดเจนมาก
ค่ะ
แล้วก็สนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำดีกับกลุ่มเด็กที่มักจะถูกลืม
ค่ะ
แล้วก็กำลังรอใครสักคนในสังคมมองเข้าไปเห็นแล้วก็ช่วยดึงขึ้นมา
ค่ะ
เด็กทุกคนเนี่ยพัฒนาได้ พ่อแม่เด็กหลายคนที่เป็นกลุ่มเด็กพิเศษเนี่ยบางครั้งคิดด้วยซ้ำไปว่าลูกตัวเองเนี่ยพัฒนาไม่ได้
อืม
เพราะว่าหนึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องสติปัญญาปัญหาเรื่องการเรียนรู้แต่ว่าเด็กกลุ่มนี้ที่เราทำงานด้วยมาหกปีเนี่ยตอบคำถามได้ว่าไม่มีช่วงขณะใดของเด็กคนใดเลยที่จะไม่เรียนรู้
ที่จะพัฒนาไม่ได้
ใช่
ฉะนั้นต้องเปลี่ยนโลกทัศน์ใหม่หรือว่ามุมมองใหม่
ใช
นะคะวันนี้นะคะเรามีพยานนะคะ
่
ก็คือพี่แอมนะคะ พี่แอมศิรประภาเนี่ย
ค่ะ
พี่แอมนอกเหนือจากมีงานแสดงมีงานพิธีกรก็จัดเวลาว่างไปช่วยอ่านหนังสือ
ค่ะ ใช
ให้น้อ่งๆด้วยนะคะ อ่านหนังสือให้น้องเด็กพิเศษเนี่ยมานานหรือยังคะ
ค่ะ อ่าถ้าร่วมโครงการนี้ก็ประมาณสองปีแล้วค่ะ
โอ้โห
อืมเพราะเขาจะจัดปีละครั้งนะคะอืมปีหนึ่งก็
อื ม
เดือนละครั้งทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนใช่ไหมคะอืม
ค่ะ โหนี่จะสองปีแล้วนะคะครั้งแรกเลยที่ไปนะคะ
ใช่ค่ะ อือฮึ
กับที่เห็นพัฒนาการน้องจากเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่หกเห็นความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ค่ะ อืม เปลี่ยนแปลงมากอย่างครั้งแรกที่เยี่ยมไปเขาก็จะเหมือนกับจุดโฟกัสเขาจะน้อยเวลาเราจะอ่านให้เขาฟังสักพักเขาก็จะวิ่งไปเล่นกับคนอื่น
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาใหม่
ฉะนั้นเราต้องใจเย็นมากๆ
ใช่ใช่ใช่ ตอนแรกพี่เอ็มก็แบบตอนเพื่อนชวนไปก็โอเคไปคิดว่าไม่น่ายากเดี๋ยวเราลองดูก่อนแล้วก็เขาก็จะมีอ่าอย่างพี่ปองก็อาจจะช่วยสอนแรกๆก็จะมีคนนำให้เราแล้วก็จำไว้ละต้องจำเทคนิคเดี๋ยวฉันต้องทำได้โน่นนั่นนี้เราก็ใส่
เอาอยู่ ค่ะ เออ
acting เต็มที่ด้วยความเป็นนักแสดงสักพักอ้าวน้องไปหายหายไป
น้องไม่สนใจฉันเล่นเลยฉันเล่นใหญ่มาก
น้องไม่สนใจฉันเล่นใหญ่มากที่สุดเลยอะไรอย่างนี้
น้องแบบอะไรนี่เธออะไรเนี่ย
อ๋อสักแป๊บก็ไปแต่เดี๋ยวก็จะกลับมานะแต่รู้เลยว่าพอจบคอร์สน่ะน้องเขาจะแบบเขาฟังเราฟังจนจบเรื่องลุกขึ้นไปหยิบเล่มใหม่มาให้ได้ด้วยวัน้แรกเนี่ยอ่านไม่ถึงห้าหน้า
อืม อ๋อ โอ ก็ไปแล้ว
ไปแล้วอืม
ฉะนั้นแสดงว่าที่น้องฟังเราเนี่ย เพราะเรา acting ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ หรือฟังเราเพราะอะไร
เราก็ใหญ่ของเราอยู่แล้ว อาจจะเป็นเพราะเขามีแบบเขาฟังเรามากขึ้น คุ้นเคยกันมากขึ้น
ค่ะ
เขาจะพยายามให้อาสาสมัครคนหนึ่งอะค่ะ อืมจับคู่กับน้อง buddy แล้วเราควรจะมาทุกครั้ง เพื่อเราจะได้ดูพัฒนา
อ๋อ
ของเขาด้วย
ก็คือแสดงว่าพี่แอมก็จะมีน้อง buddy ที่พี่แอมจะต้องดูพัฒนาการของน้อง
ใช่พี่เอ็มก็อยู่กับน้องคนนี้มาตั้งแต่ปีแรกผู้หญิง
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นผู้หญิงเหรอคะหรอแล้วคือแรกๆถามจริงๆพี่แอมไม่ท้อเหรอแบบอ่านไปแบบนาทีสองนาทีน้องวิ่งหนีแล้วอะ
น่ารักมาก อ่า พี่เอ็มชอบเล่นกับเด็กอยู่แล้ว
อ๋อคือถ้าเป็นอาร์ตนี่ไปครั้งแรกนี่อาร์ตเลิกเลย
อืม ก็ กลายเป็นตลกไปว่าแบบอ้าวไปไหนกลับไปตามตะครุบตัวมาใหม่อะไรอย่างนี้อืม
<laughs> กลับมาใหม่ อ๋อแล้วคือเราก็ต้องใจเย็น
ใช่ต้องใจเย็น แต่ว่าคาดว่าทุกคนที่ไปอ่ะมีความใจเย็นใจเย็นแล้วก็รักเด็กอยู่แล้ว แล้วเราก็จะเข้าใจเราเห็นเขาแล้วเราก็อยากที่จะแบบมอบสิ่งดีๆให้เขา
อืม
เพราะเราเชื่อว่าไม่ค่อยมีใครที่จะแบบสนใจหรือว่าใส่ใจที่จะมาทำอะไรแบบนี้เท่าไหร่
ค่ะ
พอมีคนตั้งโครงการนี้ขึ้นมาเพียงรู้สึกว่าน่ารักจังเลยอ่ะเออดีมากเลย
แล้วพอไปแล้วยังไงคะพี่แอมใช้เทคนิคอะไรคือหมายถึงว่าอ่านพอน้องวิ่งไปกลับมาอ่านตั้งแต่ต้นใหม่หรือว่าอ่านหน้าต่อไปเลย
อ่านต่อ
อ้อนแน่
ถามเขาด้วยว่าเมื่อกี้เมื่อกี้พี่เล่าถึงไหนแล้วนะ
นั่นนะพี่แอมจำไม่ได้
อ่า โอ้พี่จำไม่ได้เลยอาจบางเรื่องบางเล่มเขาจะเป็นนับเลขอะไรเงี้ยพี่นับถึงเลขอะไรแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อื ม ก็ทบทวนนิดนึง
แล้วน้องก็ตอบได้
ตอบได้ค่ะแล้วอาจเทคนิคอย่างก็คือหันไปคุยกับคุณแม่เขาแม่คะ
โอ้
น้องเขาจะเป็นสไตล์ไหนเขาชอบอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าจะมีคุณแม่เขานั่งอยู่ข้างๆเราด้วย
อ๋อ ก็คือต้องพยายาม อื มค่ะคือต้องรู้จักน้องให้ได้มากที่สุดแล้วที่บอกว่าสองปีนี่คือหมายถึงว่าน้องคนที่พี่แอมเป็น
อืม ใช่ค่ะ อืม
buddy ก็คือสองปีพี่แอมก็ไปดูพัฒนาการตลอดอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ไปเดือนละครั้งเนี้ย แล้วก็พอหมดเทอมของปีหนึ่งเราก็จะพักไป แล้วปีหน้าเราก็จะรอว่าโครงการเริ่มเมื่อไหร่ เราก็จะไปอีก พอเราไปปุ๊บ น้องเขาจำเราได้เขามีของขวัญมาให้เราด้วยอ่า
โอ้ยจริงเหรอคะแล้วเขาเขาคือเขาจำชื่อได้เลยไหม
เขาจำพี่แอมได้แล้วเขาก็รอที่จะเจอ
อ๋อเขาเรียกพี่แอมเลย
อืมทำให้แบบพอจะมีเดือนต่อไปวันไหนเราต้องล็อกคิว เพื่อที่จะป้องกันกันใช่เดี๋ยวน้องผิดหวังอืม
ต้องเจอน้อง อืมดีจังเลยนะคะก็เป็นความผูกพันแล้วก็
ค่ะ ใช่
อ่ะคนที่ไปทำโครงการนี้เองเราได้อะไรอ่ะให้น้องเห็นการเรียนรู้ของน้องแล้วที่เราไปทำล่ะคะ
เราก็รู้สึกว่าเราได้ทำอะไรเพื่อคนอื่น คือเราจะมีความเชื่อว่าค่าของคนมันอยู่ที่เราอะต้องดูแลตัวเองได้ และถ้าจะดีไปกว่านั้นคือดูแลคนอื่นได้ แบ่งปันให้คนอื่นได้ด้วย เรารู้สึกว่าอันนี้เป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่เราให้น้องและน้องเขาได้รับ และเราได้รับมากกว่าคือเรารู้สึกมีความสุข
อืม
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
ซึ่งโครงการนี้นะคะก็ไม่ใช่เฉพาะพี่แอมนะคะก็มีนักแสดงพิธีกรคนอื่นๆอีกมากมายที่สำคัญก็ได้นำไปต่อยอดด้วยนะคะต้องถามทางแม่ตุ่นจริงๆอายุเท่ากันนะคะแต่ว่าทุกคนรู้จักในนามแม่ตุ่นไอ้ก็เลยต้องเรียกว่าแม่ตุ่นนะคะว่าได้คัดเลือกหนังสือนะคะจากที่ได้ไปทำโครงการมาแล้วสุดท้ายเลือกมากี่เล่มคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เลือกมาทั้งหมดห้าเล่มค่ะก็คือต้องบอกกันว่าตอนแรกเนี่ยก็ไปเป็นอาสาสมัครเหมือนกัน
อืม อ๋อค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะน้องจะสนใจแต่พี่แอมหรือเปล่าเนี่ยแบบจะมีใครให้เราเป็นอาสาสมัครไหมแต่จริงๆแล้วอะค่ะพลังของหนังสือนี่แหละค่ะอย่าง
อ่า
อ๋อ
ที่อย่างเมื่อกี้คุณแอมบอกว่าตอนเริ่มต้นอาจจะดูวิ่งวุ่นวายกระจองงอแงแต่พอว่าพี่ปองเริ่มเปิดหนังสือนิทานปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
เด็กนิ่ง
อื
ฟัง
ม
ถึงอาจจะมีวูบไปบ้างก็กลับมา
ค่ะ
ทีนี้โครงการเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยหกครั้งพอโครงการเขาจบเราไม่จบค่ะ <laughs> เราก็รู้สึกประทับใจอ่ะในการใช้นิทานก็เลยเริ่ม
ค่ะ
on tour ค่ะเริ่มจากในราชานุกูลก่อนเขาจะมีตึกใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
เราก็ on tour ตามตึกไปเรื่อยๆจากตึกเนี่ยบางทีน้องๆที่สามารถออกไปเรียนร่วมตามโรงเรียนได้แล้วเราก็ตามไปตามไปเล่าที่โรงเรียนเพื่อว่าอย่างน้อยมันเป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีอะค่ะของการเรียนร่วมคืออย่ามองว่าน้องเข้าไปเรียนแล้วจะเป็นภาระเพิ่มหรือว่าอะไรเด็กทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ไปพร้อมๆกันขึ้นอยู่กับว่าคนไหนจะเก็บได้มากได้น้อยแต่ทุกคนเรียนไปพร้อมๆกันได้
อืม ค่ะ คือหมายถึงว่าตอนแรกเนี่ยมีหนังสือหลายเล่มเลยนะคะแล้วก็มีการคัดสรรมาสุดท้ายเหลือกี่เล่มคะ
ใช่ค่ะ ห้าเล่มค่ะก็คือเป็นหนังสือที่ผ่านการคัดสรรมาแล้วเราก็เลือกมาห้าเล่ม
ห้าเล่ม ค่ะ แล้วคือคัดสรรมาเนี่ยเพื่อสำหรับเด็กพิเศษโดยเฉพาะหรือมาต่อยอดสำหรับกลุ่มอื่นๆด้วย
มาต่อเออเป็นลักษณะของการต่อยอดมากกว่าก็คือหนังสือจริงๆมันก็เป็นหนังสือนิทานที่เราสามารถใช้ได้กับเด็ก
ค่ะคือคือใช้ได้ทั้งหมดนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าพอเราเอามาใช้กับกลุ่มของน้องๆที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยเราก็จะค้นพบว่าในแต่ละเล่มเนี่ยพูดง่ายว่าเอาไปแล้วน้องชอบเราก็เอ๊ะเล่มนี้เล่าแล้วดีเล่มนี้ไม่ต้องไม่ต้อง
อืม
acting เยอะพี่แอมค่ะ
<laughs> ไม่ต้องใช้พลังในการเล่นใหญ่เหนื่อย
ใช่เพราะเราไม่สามารถเอาพี่แอมเราไม่สามารถเอาเอาแอมไปกับเราได้ทุกที่เพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยหนังสือว่าเออมันดึงเด็กได้เนาะเราก็จำไว้จำอ่าเล่มนี้เล่มนี้ค่อยๆสะสมจนได้ห้าเล่มออกมาเป็นชุดนิทานวิเศษเพื่อเด็กพิเศษ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เรามาคุยกันต่อว่าหนังสือห้าเล่มนะคะ เป็นชุดนิทานพิเศษสำหรับเด็กวิเศษเนี่ยนะคะ มีหนังสือเล่มไหนยังไงกันบ้างค่ะ ติดตามต่อในศิลป์สโมสรค่ะ
กิ๊บกิ๊บกาบกาบแกบแกบแม่เป็ดนอนแบบกกไข่กาบกาบ แม่เป็ดขยับเอี้ยวตัว ตัวห้าโผล่หัวพงาบพงาบ พี่พี่สี่ตัวเหลืองอ๋อย แต่เป็ดน้องน้อยขนเทาเงากลาบ ถูกเรียกลูกเป็ดขี้เร ไม่กิ๊บ ไม่เก๋ ไม่แกบ ไม่กาบ เด็กหญิงตัวเล็กจิ้มลิ้มกระจุ๋มกระจิ๋มชุดแดงหมวกแดง ดังคำแม่บอกเดะเดะกลางทางโป๊ะเชะหมาป่ามาแกล้ง ฮัลโหลสวัสดีจ้าจะไปไหนจ้าหนูน้อยหมวกแดง
คุณผู้ชมหลายคนนะคะอาจกังวลว่าถ้าเกิดว่าจะตั้งต้นเล่านิทานให้ใครฟังนะคะจะต้องใช้เทคนิคอะไรนะคะจริงๆแล้วนะคะแค่ใช้ใจในการอยากจะเล่านะคะเด็กๆก็พร้อมที่จะฟังแล้วนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าหากมีหนังสือเต็มบ้านแต่ไม่มีใครอ่านให้เด็กที่ยังอ่านไม่ออกฟังเนี่ยก็คงไร้ประโยชน์นะคะแต่ว่าเรามีโครงการดีๆที่ต่อยอดกันมานะคะจากเด็กๆต่างๆนะคะในวัยแล้วก็มาเป็นกลุ่มเด็กพิเศษนะคะช่วงที่แล้วเราค้างกันไว้ว่ามีการคัดเลือกหนังสือนะคะจากหนังสือมากมายเลยที่เป็นหนังสือนิทานสำหรับเด็กเนี่ยนะคะมาเป็นหนังสือกลุ่มสำหรับเด็กพิเศษโดยเฉพาะนะคะห้าเล่มที่เลือกมีเรื่องอะไรบ้างคะ
ค่ะห้าเล่มที่ที่เราเลือกเข้าโครงการเนี่ยก็จะมีครอบครัวตัวเลขนะคะแล้วก็มีมะเขือเทศยักษ์
ค่ะ
ดอกไม้ให้ใครเอ่ยวันสุขสันต์ของซันนี่แล้วก็คุณแม่นักแปลงกายค่ะ
ค่ะซึ่งหนังสือกลุ่มนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะมีความพิเศษจริงๆปกติพอเราบอกว่าหนังสืออ่านหนังสือใครๆก็ต้องคิดว่าอ่านหนังสือก็คงจะต้องอ่านอะไรที่เป็นตัวอักษรหรือว่าคำบรรยายนะคะแต่อย่างเล่มนี้ดอกไม้ให้ใครเอ่ยนะคะจะเห็นว่า ไม่มีตัวหนังสือเลย แล้วเด็กๆอ่านอะไรคะ
และดูคนแต่งขี้เกียจเนาะทำไมไม่มีตัวหนังสือแต่จริงๆแล้วคือมันก็คือเป็นจินตนาการเลยค่ะเพราะว่าเชื่อว่าตอนนี้ค่ะพอเปิดปุ๊บตอนนี้ทุกคนก็มีภาพมีคำพูดละต้องบอกว่ามีคำพูดเต่าหนึ่งตัวคาบดอกไม้เดินไปเจอลมฝน
ค่ะ โอ้
นี่ทันที
โอ้ เสียงลมฝนหรือเปล่าเสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
นึกว่าเสียงเต่าหายใจจะเป็นลม
เออถอนหายใจ
ใช่แล้วก็คือเป็นจินตนาการไม่ใช่แค่ของคุณลูกของคุณแม่ด้วยค่ะ
ค่ะ อืมแล้วก็หนังสือห้าเล่มนี้นะคะก็คือได้ถูกคัดเลือกไป เพื่อให้น้องๆในกลุ่มพิเศษเนี่ยได้ได้ใช้ใช่ไหมคะแล้วเราได้มีการเปิดตัวหรือยังหรือว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างที่จะทำกับน้องๆกลุ่มนี้อะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กำลังจะมีเลยค่ะกำลังจะมีงานเปิดตัวนะคะในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาก็คือวันศุกร์นะคะที่ศูนย์หนังสือจุฬาค่ะจามจุรีสแควร์เราก็จะพูดถึงที่มาที่ไปของหนังสือเหล่านี้ว่าทางโครงการของเราซึ่งถือว่าเราเป็นทายาทเนาะของนิทานบำบัดเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงและจะทำอะไรกันต่อก็จะมีในวันนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ คือมีลูกๆหรือหลานๆหรือคนในการดูแลเนี่ยเป็นน้องๆเด็กพิเศษ เราก็สามารถแนะนำที่จะใช้หนังสือชุดนี้ได้นะคะ ทีนี้อย่างนี้ค่ะ บางคนอาจจะไม่มั่นใจว่าเอ๊ะควรจะใช้หนังสือชุดนี้ไหมหรือว่าจะควรใช้หนังสือแบบไหน คือมีผลวิจัยด้วยใช่ไหมคะพี่ปองที่จะมายืนยันว่าเด็กมีการเปลี่ยนแปลงไปจริงๆ
โดยภาพรวมก่อนนะทั้งประเทศเลยนะเด็กปกติจ้ะ เราใช้หนังสือเนี่ยเราใช้ระยะเวลาในการสังเกตการนี่คือหกสัปดาห์
ค่ะ
เหมือนกันตอนเราทำเราทำงานโครงการหนังสือเล่มแรกเนี่ยเราใช้เวลาหกอาทิตย์แล้วเราจะรู้เลยว่าเด็กกลุ่มที่พ่อแม่อ่านหนังสือให้ฟังทุกวันนะ เลือกเวลาใดเวลาหนึ่งก่อนนอนก็ก่อนนอนทุกวันหลังอาหารก็หลังอาหารทุกวันหรือจะทำตามหมอสั่งก็ได้หลังอาหารสามมื้ออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ เช้าเช้ากลางวันเย็น
เหมือนยาเลย
สุดท้ายสุดท้ายคือว่าเด็กกลุ่มนั้นประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ที่ ฟังจนจบ แล้วก็มีสมาธิดีมาก
ค่ะ
แต่แปลกมากพอเรามาทำกับเด็กพิเศษไม่ว่าจะเป็นดาวน์ซินโดรมและออทิสติก ก็ตกอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ด ซึ่งมากกว่าเด็กปกติ
อ้าวแปดสิบเจ็ดนี่หมายถึง
ตลกไหม แปดสิบเจ็ด หมายถึงว่าเด็กดาวน์ซินโดรมและออทิสติกเนี่ย เวลาเขาสนใจฟังอะไรบางอย่างเนี่ยนะเขากลับนิ่งได้กว่าเด็กปกติ
อ๋อเหรอคะ
งานวิจัยออกมาเป็นอย่างนั้นหก หก หกสัปดาห์เนี่ยหนังสือชุดเดียวกันนะ
ค่ะ
ชุดเดียวกันเด็กปกติเนี่ยประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์นิ่งแล้วฟังได้จนจบเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
แต่เด็ก พิเศษเนี่ยประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะอยากให้เพิ่มเสียงจากภาพอินเสิร์ตนี้นิดนึงนะคะให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะว่าการอ่านเนี่ยมีความสำคัญมากฟังกันค่ะ
กตา กตาเสือคุยดากตาเมื่อใจ เพื่อนเพื่อนว่าชอบใจบอกให้ใจ
หนังเล็ก
น้อยกตากตาเสือคุยดากตาเมื่อ
ค่ะคุณผู้ชมคะภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะบางท่านอาจจะไม่ทราบแต่จริงๆเป็นภาพแห่งความประทับใจต้องให้พี่ปองขยายความให้ฟังนิดนึง
ต้องบอกอย่างนี้วิธีการทดสอบของเราเนี่ยเราเป็นผู้ใหญ่เนาะแอมเป็นผู้ใหญ่แม่ตุ่นเป็นผู้ใหญ่พี่ปองเป็นผู้ใหญ่
ค่ะ
มันเหมือนกับเรามีเทคนิคเฉพาะตัวของเรา
อ่า
แต่วิธีการทดสอบของเราไม่
ค่ะ
เราลองลองซิว่าให้พี่ที่เป็นเด็กพิเศษอยู่กับน้องที่เป็นเด็กพิเศษแล้วในมือของพี่เนี่ยเขามีหนังสือเหมือนกับในมือของเรามีหนังสือแล้วเราเคยทำกับเขามาก่อน
อ๋อ ค่ะ
แล้วทดสอบได้ผลเหมือนกันจะเห็นว่าพี่ที่เป็นเด็กพิเศษเนี่ยเขามีสมาธิในการอ่าน
นั่นคือ
ในขณะที่น้องที่เป็นเด็กพิเศษเหมือนกันเนี่ยก็มีสมาธิในการฟังแล้วมีอารมณ์ร่วม
อ๋อ
เหมือนกันเลยเหมือนกับเวลาที่เราทำกับเด็กพิเศษหรือทำกับเด็กปกติเขาจะเลียนแบบ เขาจะจำได้
ค่ะ ก็คือ
ฉะนั้นคีย์สำคัญคือไม่ว่าจะเป็นเด็กคนไหนก็ตาม
อืม
มันมีมหัศจรรย์ของความเป็นหนังสือที่จะสื่อจากใจเราเนี่ยถึงใจเด็กหรือใจผู้อ่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามถึงใจผู้ฟังได้อย่างมหัศจรรย์จริงๆ
ค่ะคือเด็กพิเศษที่สามารถอ่านนิทานได้นี่คือเป็นกลุ่มไหนคะพี่ปอง
ทุกกลุ่มอ่านนิทานได้คำว่าอ่านคือเวลาเราหยิบนิทานมาหยิบหนังสือมาเรามักจะบอกว่าเราต้องอ่านตัวอักษรจริงๆแล้วไม่ใช่เรานี่อ่านตัวอักษรแต่เด็กๆอ่านอ่านรูป
ใช่ อ๋อ
ฉะนั้นรูปของหนังสือที่เราคัดสรรต้องเป็นรูปที่สามารถบรรยายได้
ค่ะ
รูปสามารถบอกเรื่องราวได้ฉะนั้นเวลาที่เด็กเขาจำเนี่ยเขาจะจำเป็นเป็น concept ว่าภาพอย่างเงี้ยจะมีคำลักษณะอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเขาก็จะฟัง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 บ่อยๆมากแล้วเขาก็จะจำเพราะเมื่อเขามีสมาธิดีแล้วก็จะจำพอจำได้แล้วเขาทำเสมือนอ่านได้ เขาไม่ได้อ่านตัวอักษรแต่เขาอ่านจากภาพโดยใช้ตัวอักษรที่เราอ่านให้ฟังคำที่เราอ่านให้ฟังนี่แหละมาประกอบกับภาพที่เห็น
อืม ค่ะ อ่าฮะ
ฉะนั้นจะเห็นว่าสมาธิของเขาเนี่ยแม่นมาก
ค่ะ
แล้วเขาจำได้แม่นมากแล้วจึงมาอ่านจากภาพได้แม่นมาก
ค่ะถามทางสำนักพิมพ์ประภาคารดีกว่านะคะความคาดหวังกับหนังสือชุดนี้นะคะอยากให้ไปถึงกลุ่มไหนยังไงบ้าง
จริงๆแล้วการทำหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยเราก็ภูมิใจแล้วนะคะที่ได้เอาหนังสือดีๆนิทานดีๆสู่เด็กๆและเมื่อเรารู้ว่าวันหนึ่งหนังสือของเราเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนเครื่องมืออะค่ะ
ค่ะ
เป็นเครื่องมือที่แม่ซึ่งแม่ทุกคนรักลูกอยู่แล้วเราก็รู้แต่ว่าแม่ที่บังเอิญมีลูกมีความต้องการพิเศษเนี่ยเขาคงเหนื่อยกว่าเราหลายเท่าและหนังสือของเราเนี่ยเหมือนเป็นเครื่องมือในการที่จะสื่อสารกันแทนที่จะมาคอยจ้องสอนมาคอยจ้ำจี้จ้ำไชหรือสื่อสารกันลำบากเนี่ยผ่านหนังสือเนี่ยเราก็รู้สึกว่าหนังสือของเราเนี่ยมีพลังแล้วก็มีคุณค่ามากขึ้นเมื่อเมื่อได้นำมาใช้ในอีกรูปแบบหนึ่งอะค่ะ
อืม ค่ะอยากให้พี่แอมชวนอาสาสมัคร
ค่ะ
นะคะเพราะว่าในอนาคตน่าจะมีโอกาสแน่นอนนะคะใน
กรกฎา
ใช่ไหมคะ
ประกาศเอาไว้ก่อนเลยกรกฎานี้จะเริ่มรุ่นใหม่
อืม
ค่ะอาสาสมัครก็คือไปอ่านหนังสือให้น้องๆฟังแต่ว่าคุณผู้ชมต้องจัดตารางดีๆนะคะเพราะว่านัด
ค่ะ
ต้องอบรมก่อนนะ
กับน้องแล้วใช
อืม
ต้องอบร่มกับเราก่อน
อืม
อืมไม่อยากให้กลัวว่าจะทำได้ไหมฉันจะอ่านได้เหรอ อยากบอกเลยว่าอาสาสมัครไม่พอนะเพราะว่าเด็กเยอะขึ้นทุกครั้งอืมอย่างครั้งแรกพี่แอมไปพี่แอมรู้สึกว่าเฮ้ยน้องมาน้อยโอเคหลังๆเนี่ยเยอะขึ้นและเยอะขึ้นเรื่อยๆอืมก็คือเหมือนกับเขาก็ไปบอกต่อกันแหละว่าการอ่านหนังสือมีประโยชน์นะแล้วก็ลูกเขามีพัฒนาการที่ดีขึ้นเขาก็เริ่มชักชวนครอบครัวอื่นๆมาอืมจะบอกเลยว่าอาสาสมัครไม่พอค่ะทางเรายังต้องการอยู่แล้วไม่ยากเลยเพราะเรามีเอ็กซ์เพรสคอยสอนเราก่อนวันที่อบรมอยากให้เห็นพี่ปองมากคือแบบ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ทำทุกอย่าง
เหมือน เหมือนพ่อมดเหมือนอะไรสักอย่างที่เด็กทุกคน
ทำทุกท่าใช่ไหม
อ้าปาก
ข้าบักค้าง
แล้วเราเราก็แบบฉันจะทำได้ไหมฉันจะทำได้ไหมต้องแอบก๊อปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ยากเลยจะบอกว่าทำแล้วมีความสุขอยากให้ทุกคนมากันอืม
ค่ะแล้วถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้น้องๆมีบัดดี้ด้วยคือพี่ได้ประกบน้องแต่ละคนนะคะนั่นคือหมายถึงว่าจะต้องใช้จำนวนอาสาสมัครจำนวนมากและมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับการอบรมอบรมประมาณไหนยังไงคุณผู้ชมตรงนี้อาจจะกำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะเราจะสามารถทำได้ไหม
ใช่ค่ะ อืม
ไม่ยากก็คือว่า เราใช้หนังสือเล่มไหนเราก็มาหัดอ่านกันก่อน
อ๋อ
ฉะนั้นเวลาก่อนที่จะไปอ่านหนังสือให้น้องฟังเนี่ยเราต้องอ่านหนังสือให้แตกก่อนจะมานั่งผันกาไก่กากาไม่ได้
ค่ะ กุ๊ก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 
ไม่ใช่
แค่
กุ๊กไก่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 
ใช่ไหม
แค่คุณอ่านหนังสือได้อะ
ใช่
โอเคโอเค
ได้ค่ะ
ต้องสะกดให้แตกก่อนฉะนั้นหนังสือเล่มไหนที่จะไปสู่เด็กเนี่ยถ้าเราแม่นยำมันสนุก
ค่ะ อืม
ฉะนั้นเราก็ต้องแม่นก่อนในเรื่องที่เราจะไปอ่านให้เด็กฟัง
ถ้าไม่ถนัดไม่สะดวกไม่มีเวลาในการจะสนับสนุนตัวเองไปเป็นอาสาสมัครสนับสนุนปัจจัยอื่นๆได้ไหมคะ
ด้วยการ สนับสนุนชุดหนังสือวิเศษสำหรับเด็กพิเศษนี่แหละ
อืม
อยากกระซิบอย่างนี้นะครับว่าทุกๆบ้านเด็กคือคนพิเศษสำหรับเราไม่ใช่เฉพาะเป็นเด็กพิเศษทั่วไปฉะนั้นหนังสือชุดนี้จึงเหมาะสำหรับเด็กทุกคนไม่เฉพาะเด็กพิเศษเพราะถ้าเรามองดูเนี่ยเด็กเนี่ยคือความพิเศษของชีวิตของพ่อของแม่ทุกๆคน
ค่ะ อืม ค่ะ
แค่ซื้อชุดหนังสือชุดนี้นะครับเอาไปใช้ในบ้านหรือถ้าเรามีน้ำใจแบ่งปันให้กับเด็กที่ สถาบันราชานุกูลที่มาหาหมอมารักษามาบำบัดให้เอาไปใช้ที่บ้านเนี่ยจะมีกลุ่มพ่อแม่หลายคนที่ไม่มีกำลังพอ
ค่ะแล้วถ้า
อยากใช้แต่ว่าไม่มีกำลังพอ
อยากจะติดต่อทางสถาบันราชานุกูลนะคะเพื่อจะบริจาคหรืออะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ติดต่อผ่านมูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กได้นะครับศูนย์
ค่ะ
สอง แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง
อีกครั้งค่ะ
ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง มูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กนะครับ
ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะสามารถช่วยเหลือกันได้นะคะเป็นน้ำใจที่แบ่งปันกันไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนค่ะสนับสนุนการซื้อหนังสือนะคะจะเป็นอาสาสมัครหรือว่าติดต่อบริจาคก็ได้นะคะที่มูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กนะคะศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง วันนี้ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ร่วมกันทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ศิลป์สโมสรเวลาหมดแล้วค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ